เท่ง เถิดเทิงแวะดูตลาดตัวเอง หลังถูกปิดมานาน ถึงกับร้องโอ้โห เตรียมรื้อหมด ร้องโอ้โห เห็นตลาดตัวเองหลังถูกปิดมานาน โควิดก็ดี ค้าขายดี ข้างบ้านขายรถไปคันหนึ่งแล้ว เท่ง เถิดเทิงขับรถพามาลาภรรยาไปนครนายก พร้อมทั้งแวะไปดูตลาดเท่ง เถิดเทิง โดยเจ้าตัวเผยว่าแวะไปดูตลาดหน่อย ปิดมานานแล้ว ปิดช่วงโควิดรอหายจากโควิดจะรีโนเวทใหม่เลย รื้อหมดเลย เอาไปอยู่ในร่ม ตอนนี้สงสารแม่ค้าแม่ขายลำบากกันทุกคน ชั่วโมงนี้ต้องดูแลประคับประคองครอบครัวกันไป โดยภรรยาปลอบใจว่าเดี๋ยวฉีดวัคซีนก็คงจะดีขึ้น เท่งเปรยติดตลกจะเอาตลาดไปฉีดด้วย ตอนนี้มีทั้งดีไม่ดี โควิดก็ดี ค้าขายดี ข้างบ้านขายรถไปคันนึงแล้ว หลังบ้านก็ยกทีวี ตู้เย็นไปหลายหลังแล้ว ว่ากันไปเราต้องผ่านกันไปให้ได้ เมื่อถึงตลาดของตัวเอง บรรยากาศเงียบมาก ร้างผู้คนเลย เท่งไม่ได้มานาน สี่ถึงห้า เดือน ถึงกับร้องโอ้โหเงียบเลย ต้องจำใจเงียบ เพราะเปิดไม่ได้ ก่อนบังเอิญเจอแม่ค้ารายหนึ่งเข้ามาพอดีเลย ก็ได้มีการพูดคุยกัน เท่งบอกว่าหลังโควิดจะรีโนเวทใหม่ เปิดอีกทีจะให้ขายฟรี หนึ่งถึงสอง เดือนเลยตลกคนดังขับรถเผยเส้นทางขณะพาไปบ้านสวนนครนายกต่อ เมื่อถึงบ้านก็คว้าเครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้าในสวนต่อเลย และทำสวนใหม่ตามสไตล์เท่ง เถิดเทิงด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด